เลย อยู่ๆก็เดินลิ่ว เทครับประหลาดแฮะ อยู่ๆก็เดินลิ่ว แล้วข้างหลังเรามีอะไรล่ะ อ้าว สิริมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มาเมื่อกี้และได้ยินทุกอย่าง
ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ ฉันไม่ได้หลอกพ่อแม่นะ
ฉันให้เธอเขียนบอกท่านเองเรื่องทุนจุลจักรพงศ์ฉันจะว่าเธอหลอกได้ไง แต่ปัญหาคือเธอเรียนท่านไม่หมด ซึ่งบ้านฉันเขาเรียกว่าหมกเม็ด แน่ใจเหรอว่าจะออกแนวหน้า
ฉันอยู่เฉยไม่ได้แน่สิริ แต่ให้ทางบ้านรู้ เทครับแต่ให้ทางบ้านรู้ก็ไม่ได้เช่นกัน ท่านตั้งความหวังไว้กับฉันสูงมาก ฉันไม่อยากให้พวกท่านกลัว การไปแนวหน้าเนี่ยหมายถึงฉันอาจจะตาย
งั้นเธอก็ต้องเตือนตัวเองว่าอย่าเผลอแพร่งพราย ฉันว่า เธอเลิกคิดเรื่องการรบเถอะ เอาเรื่องสอบชิงทุนปี3ก่อน เรื่องสยามบุกอินโดจีนเจ้าคุณพ่อยืนยันว่าอีกไม่ต่ำกว่า2 ปี ไว้ถึงเวลาค่อยคิด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อน
อุดมการณ์เรื่องทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนของเรานี่เหมือนกันเป๊ะเลย อย่างนี้เท่ากับเรานี่ไปกันได้ใช่ไหม
นี่เธอกำลังเกี้ยวฉันเหรอ
ใช่ มีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มีหรอกถ้าไม่